สวัสดีครับ วันนี้กรุงเทพต้องมาก่อน วันนี้จะพาไปแนะนำพื้นที่ของสถานีคลองสี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงคูคต ลำลูกกา หลังจากที่ได้ไปสำรวจพื้นที่ตำแหน่งสถานีคลองสาม ว่าสภาพแวดล้อมของรอบสถานีเหมาะสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยมากกว่าการพัฒนาเชิงพาณิชย์หรือแหล่งที่ทำงาน แต่เรามองว่าบนถนนลำลูกกาจังหวัดปทุมธานียังเจริญไม่เพียงพอ เพราะต้องค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งจะพูดง่ายๆก็คือว่าตำแหน่งสถานีคลองสามไม่ได้ต่างอะไรจากสถานีสายหยุดหรือพหลโยธิน ห้าสิบเก้า ที่เป็นตำแหน่งสถานีด้านที่อยู่อาศัย ดังนั้นก็จะพาไปดูสถานีต่อไปคือสถานีคลองสี่ที่มีระยะทางจากสถานีคูคตไปสถานีคลองสี่ระยะทางเพียง สาม กิโลเมตร สถานีคลองสี่ตั้งอยู่บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีคลองสี่และอยู่ในบริเวณพื้นที่หน้าซอยร่วมบุญ ซึ่งจะเป็นสถานีที่รองรับการเดินทางจากที่อยู่อาศัยพื้นที่คลองสี่และสวัสดิ์ประชาราษฎร์ สถานีคลองสี่จะเป็นสถานีที่สามารถเดินทางได้จากถนนสวัสดิ์ประชาราษฎร์และถนนสายไหม จุดเด่นของสถานีคลองสี่นั้นจะแตกต่างจากสถานีคลองสามคือ สถานีที่มีห้างสรรพสินค้าอย่างบิ๊กซีคลองสี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีคนใช้สถานีและตึกแถวในพื้นที่นั้นจะพัฒนาต่อได้อย่างอื่นเพื่อกระตุ้นพื้นที่รอบสถานีคลองสี่ให้มีคนเดินทางมากขึ้น แต่ก็เชื่อว่าสถานีคลองสี่ที่อยู่ในเส้นทางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงคูคต ลำลูกกาไม่น่าจะเริ่มทำได้เร็วๆนี้ เพราะแม้ว่าคนที่ต้องการส่วนต่อขยายจะเป็นคนลำลูกกาก็ตาม ต้องคำนึงว่าการลงทุนและความสามารถการดูแลโครงการที่กทมดำเนินการอยู่นั้นค่อนข้างทุลักทุเลที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่รับต่อมาจากโครงการของรฟม.ก็ยังก่อหนี้สินที่ต้องจ่ายให้ BTS ที่ยังไม่ได้จ่ายในปัจจุบัน ทำให้ส่วนต่อขยายจะเป็นภาระในการก่อสร้างไปอีก หรือหรือพูดง่ายๆคือว่าการเพิ่มหนี้สิน ก็เสียดายสำหรับคนลำลูกกา ก็มีเท่านี้ครับ โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ